และในวันนี้นะครับเรายังไม่เคยมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ประเทศเราเนี่ยบอกแล้วอุดมสมบูรณ์ความจริงนะ คนไทยไม่ต้องรวยกับสิงคโปร์ ใช่ไหมครับเราไม่ควรจะจนกับสิงคโปร์ ผมเอาสิงคโปร์นี่แหละเป็น KPI ประเทศนี้ผมจะทำยังไงได้ผมชนะสิงคโปร์ แล้วถ้าผมเป็นผู้นำประเทศแล้วผมชนะสิงคโปร์ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงไปฆ่าตัวตาย จริงไหมครับ สิงคโปร์ประเทศที่ไม่มีส้นตีนเลยครับแต่มีลีกวนยูท่านเองครับ ถ้าผมขึ้นมาเป็นนายกเมื่อไหร่กูจะต้องชนะสิงคโปร์ประเทศแรก เพราะสิงคโปร์ไม่มีเหี้ยเลย แต่วันนี้เราแพ้สิงคโปร์แล้วก็เริ่มมาแพ้ไต้หวันแล้วก็มาแพ้เกาหลี ใช่ไหมครับ เป็นไปได้ไงครับพี่น้อง แล้วเราต้องพยายามหาผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ใช่เอาวัวควายที่ไหนมาไม่รู้มาเป็น ผมดูเมื่อเช้านี้ตื่นมาทันเมื่อเช้าตื่นเช้า ก็เลยได้เปิดดูหมาแก่ หมาแก่พูดถึงว่า สู้แล้วรวยนะครับบรรดาแกนนำม็อบใช่ไหมครับ สู้แล้วรวยมีเงิน500 ล้าน มีเงิน20 ล้านมีเงินอะไรเยอะแยะกันหมดเลยครับ คุณเชื่อไหมครับ <laughs> ว่าโตโต้มีเงิน500 ล้านครับ ผมอยากจะเชื่อมากเลย และผมก็อยากให้มันเป็นจริงซะด้วยนะ ถ้าคนที่ออกมาต่อสู้เพื่อประชาชนคนไทยในประเทศนะจะมีเงินได้คนละ100 ล้านเนี่ย ผมว่ามันน้อยไปด้วยนะ แต่มันเสือกไม่เป็นความจริงนี่ครับมันน่าเจ็บใจนะเป็นการไปใส่ร้ายเด็กๆว่ามีเงินกันมัน500 ล้าน สู้แล้วรวยนะ น้องลุงมี20 ล้านใช่ไหมครับมีไอ้กวินจนสุดนะ ใช่ไหมเอ้ยทนายนนท์จนสุดมี5 ล้านไอ้กวินยังรวยกว่าทนายนนท์มี6 ล้าน นะครับ งั้น ผมจะดีใจมากเลยถ้าน้องๆสู้แล้วจบการต่อสู้นี้นะครับเราได้ชัยชนะแล้วน้องๆมีเงินกันคนแล้วก็พันล้านน่ะ เอาเลยครับ เพราะทหารไม่ได้สู้อะไรเลยนะครับยึดอำนาจเดียวยังมีเงินเป็นพันล้านเลย ใช่ไหมครับแต่น้องๆเสียสละชีวิต เสียสละอนาคตมานำ ทีมในการต่อสู้แล้วจะมีเงินคนละพันล้านพี่ว่ามันน้อยไปว่ะ ผมอยากให้พวกน้องๆครับที่เป็นแกนนำในการสู้ชนะกันต่อสู้มีเงินคนละพันล้านอยากให้ประชาชนช่วยกันบริจาคให้น้องๆเหล่านี้นะคนละพันล้าน มีไปเลยพันล้านเพราะบางคนไม่ทำเฮี้ยเลยรับราชการมาทั้งชีวิตมีเงินเป็นพันล้าน ใช่ไหมครับ ถ้าผมทำได้ผมอยากจะเปิดบัญชีทิ้งไว้เลยทุกคนโอนเงินเข้าไปเรื่อยทุกวันทุกวันทุกวัน พอถึงเวลาเพื่อเอาเงินนี้มาหารแบ่งให้พวกแกนนำต่อสู้ไปเลยพวกคุณทำเพื่อประชาชนสำหรับคนที่แม่ง ไม่เคยออกไปสู้กับเด็กเลยเนี่ย ผมอยากจะเปิดบัญชีทิ้งไว้เลยนะใส่ชื่อคณะกรรมการไว้เลย และประชาชนให้ใครไม่ออกไปสู้โอนเงินเข้าไปวันหนึ่งเด็กเขาชนะเอาเงินนี้หารแบ่งเขาไปเลยเท่าๆกัน มีใครในเรื่องชาวนาผมยกตัวอย่างฟังคุณจะมาเรื่องอะไรจะซื้อข้าวแดกข้าวเดือกอะไร นะผมไม่ซื้อข้าวไทยกินก็ได้กูซื้อข้าวเวียดนามก็ได้ คุณคิดดูผมจะกลัวเหรอไม่มีข้าวกินน่ะ ประเทศไทยปลูกข้าวประเทศเดียวหรือไงนี่ผมกำลังพูดให้คิดคุณจะ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ ไม่เห็นลุยด่านเลยเดี๋ยวนี้จะไปลุยทำต้นตีนอะไรหรอ ผมไม่ได้มีอาชีพลุยด่านมึงบ้าหรือเปล่า ควายมึงก็ไปลุยเองดิ ทำไมกูต้องไปลุยด่านนะครับในเมื่อผมทำให้ดูแล้วว่าเนี่ยด่านไม่มีเหี้ยอะไรหรอก ใช่ไหมคุณไม่เคยทำผิดคุณจะกลัวเหี้ยอะไรล่ะทำไมผมต้องไปนั่งหน้าที่ลุยด่านล่ะ ผมไม่ได้เกลียดตำรวจอะไรขนาดนั้นนี่ คุณก็มานั่งอยู่ลุยด่านลุยด่านทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ลุยด่านเลยไม่ติดตามแล้วคุยไปไกลต้นตีนไอ้เหี้ย ใช่ไหม กูทำให้ดูแล้วว่าถ้ามึงไม่ผิดมึงจะกลัวส้นตีนอะไรตำรวจมันก็คน ไปมาพอกูลุยด่านเนี่ยกลายเป็นหน้าที่กูต้องคอยลุยด่านเลยแล้วส้นตีนเถอะเย็ดแม่ มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้ควาย สันดานลูกนกไอ้เหี้ยต้องให้คนอื่นทำให้ตลอดเวลากูทำให้ดูแล้วไง รถบ้านกูเสริมแหนบตำรวจไม่กล้ายุ่งสักคันมึงเห็นป่ะ มันถึงไงไม่เดี๋ยวนี้ไม่ลุยด่านไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ทำไมกูต้องไปลุยด่านนี่มัน เหนื่อยกูละกูอยู่บ้านสบายสบายสมัยก่อนที่กูออกไปหาเสียงกูลุยด่านว่ากูขับรถไปกูเจอกูก็ลุยแล้วนี่กูอยู่ดีไม่มีอะไรทำขับรถลุยด่านส้นตีนเลยไอ้ควายปัญญาอ่อนหรือเปล่า <laughs> นะมึงไปไกลส้นตีนไปมึงไม่เหมาะกับสังคมที่นี่ ไอสัตว์กูทำให้ดูแล้วว่าผบ.ตร.นะ ลูกน้องมึงไงมันกระจอก ตั้งด่านเถื่อนนี่กูลุยด่านแตกไม่รู้กี่ด่าน ทำควยอะไรกูไม่ได้แค่นั้นเอง ดังนั้นประชาชนทุกคนก็ต้องลุกขึ้นมาแบบผมมันก็จะไม่มีด่านลอยแต่ถ้ามึงมารอกูไอสัตว์กูคนเดียว77จังหวัดกูจะตรวจไหวแล้วด่านน่ะ เย็ดแม่นะครับใช้สมองบ้างดิ ถ้าทุกคนเฮ้ยมาร์กมันยังทำได้กูทำมั่งเจอด่านลอยที่ไหนเข้าไปลุยแม่งหมดเดี๋ยวมันก็เลิกกันเอง เอ้ยเนี่ยมาเดี๋ยวนี้ไม่ลุยด่านไอสัตว์กูเป็นทาสมึงเหรอกูต้องไปลุยด่านเป็นมึงเหรอ ยาอ่อนไปไกลส้นตีนนะอย่ามายุ่งกับกู กูเป็นคนอย่างนี้นะครับที่นี่ตรงๆไม่มีการพูดอ้อมค้อม เกียรติคือเกียรติเข้าใจป่ะ คุยให้ฟังดีๆให้เสือกแม่งมากวนตีน พูดให้คิด จะได้ฉลาดจะได้ดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่แหกปากเฮียมาตรวจด่านให้หน่อยไอสัตว์กูเป็นลูกน้องมึงแต่เมื่อไหร่ กูสอนให้พวกมึงเข้มแข็งไอชิบหาย เพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้ จะได้ไปลุยดูแลครอบครัวได้ปกป้องครอบครัวได้ ปกป้องคนที่ถูกรังแกได้ ไอสัตว์ไม่ใช่ให้กูนั่งมานั่งรับใช้พวกมึงประเทศไม่เจริญก็เพราะมนุษย์แบบนี้ไงคนไทยแบบนี้มันเยอะไอ้ไทยเฮียเนี่ย ไอสัตว์ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือตัวเองถึงเวลาก็แหกปากเย็ดมาก กูสอนให้แข็งแรงไอสัตว์ไม่ได้สอนให้ลูกนก ถ้ามึงเป็นลูกนกไปที่อื่นอย่ามาที่นี่ส้นตีน กูบอกแล้วว่าชาวนามึงปลูกข้าวอย่างนี้ไม่มีทางรวยเลยไอ้สัตว์ วันนี้กูไม่จำเป็นต้องแดกข้าวไทยยังได้เลย ข้าวเวียดนามก็มีถูกกว่าด้วยอร่อยกว่าด้วยมึงรู้เปล่าข้าวเขมรก็อร่อยกว่าด้วยถูกกว่าด้วย กำลังพูดให้คิดไงว่าเนี่ยถ้ายังเชื่อรัฐบาลอยู่มึงก็จนต่อไปดิ นะครับ บางคนแม่งไม่ได้สู้แม่งรวย รับราชการมาทั้งชีวิตแม่งมีเงินเป็นพันล้านน่ะ เด็กๆแม่งสละยิ่งไม่พวกมึงมีคนเงินคนละพันล้านกูยังน้อยไปด้วยถ้าสามารถสู้ประเทศนี้กลายเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงอ่ะ ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดใครนะเอาแม่ง ระดมเงินกันเลยเนี่ยแล้วแม่งถึงเลยบริจาคบอกแบงค์เลยว่าเงินจำนวนนี้ จะเป็นรางวัลให้กับเด็กๆที่มันออกไปต่อสู้ สมมติมีอยู่หมื่นล้านหารไปเลยมีกี่คนอ่ะเอาชื่อมาเลยน้องลุงน้อง อะไรทนายอานนท์หารไปเลยไม่ได้กูไม่เสียดายหรอกครับ คนแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรประเทศชาติมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านแสนแสนล้านยังทำได้และคนพวกนี้เสียสละเพื่อชาติจะมีเงินอะไรกูอยากให้มันเป็นความจริงด้วยว่าโตโต้มีเงิน500 ล้านน่ะแต่มันเสือกไม่เป็นความจริง ถ้าเขาสู้แล้วเขามีเงิน500 ล้านเขาจะสู้ใจขาด เอาไหมพวกเราไหมช่วยกัน ลงขันแม่งเลย ระดมเงินเลยถึงเวลาน้องๆชนะนี่คือเงินรางวัลของน้องๆที่พี่จะแบ่งให้เลย ใช่ไหมครับเด็กๆแม่งติดคุกติดตารางกันตลอดเวลาเฮียมึงยังไปใส่ร้ายมันอีกชิบหายโคตรจังไรเลยอ่ะ ความจริงควรจะได้รางวัลอีกนะพวกยึดอำนาจแม่งมีเงินกันเท่าไหร่ไม่เห็นเลยครับ คุณเห็นไหมพวกยึดอำนาจมีเงิน 4-5 พันล้านตายไปแล้วลูกเมียฟ้องร้องแย่งเงินกันชิบหายบงกันเอาเงินมาจากไหนล่ะครับ ยึดอำนาจก็ใช้รถถัง ของกองทัพภาษีประชาชนแท้ๆยึดอำนาจแล้วรวยเห็นไหมอันนี้เขาสู้แล้วรวยเขาสู้ไปเลย ผมไม่กล้าระดมเงินกลัวภาษีย้อนหลังไอ้ชิบหาย <laughs> เสียแม่ง เปิดบัญชีเลยแล้วบอกแบงค์ไว้บัญชีนี้นะ ตั้งขึ้นมาเพื่อระดมเงินเพื่อ ให้สำหรับพวกแกนนำเอาไปเลย มีเท่าไรหารไปเลยนะมี10 คนก็หาร10เพราะหลายคนไม่ได้ออกไปช่วยน้องๆเลยเสือปากหมาอีกไอ้ชิบหาย แล้วถ้าพวกนี้จะมีกันคนละพันล้านผมให้10 คนก็เท่าไหร่แค่หมื่นล้านเองแต่พวกแม่งโกงทำลายชาติใช้เงินภาษีชาติเป็นล้านล้าน ดังนั้นถ้าเกิดจะให้เงินน้องๆคนนี้นะคนละพันล้านกระจอกมาก เอาไปเถอะเพราะเขาสามารถทำประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงกำจัดนักการเมืองชั่วๆได้ ผมไม่ยินดีเลยถ้ามีเศรษฐีมาเอาเลยเนี่ยมาร์กจะไม่หยิบแม้แต่สลึงเดียวด้วยบอกให้ เงินตรงนี้สำหรับนักสู้ของเราสำหรับฮีโร่ของเรา เนี่ยบริจาคเขาไปเถอะครับวันนี้มีคนน้องๆเขาบริจาคเนี่ยเอาเงินไปซื้อข้าวกล่องเอาไปซื้อวิทยุมือถือ ไปซื้ออุปกรณ์ติดตั้งลำโพงเครื่องเสียงบริจาคไปเถอะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ จะไปคิดอะไรมันโหเขาเสียสละขนาดนี้ นะเขาจะอมบ้างผมยังไม่กลัวเลยนะมึงทำขอให้มึงสู้อย่างนี้ตลอดนะมึงอย่ายอมแพ้นะ เงินเข้าไปมึงที่เหลือนะเงินบริจาคทั้งหมดที่เหลือมึงแบ่งกันเลย มึงแยกก็สู้โดยมือเปล่าได้ไงครับปัญญาอ่อนมา บริจาคไปเยอะๆ แล้วน้องๆครับ ใครด่าคุณเดี๋ยวผมจะช่วยด่าสวนเองเยอะแม่เขาเสียสละขนาดนี้ ยังเสือกไปใส่ร้ายเขาอีก ใช่ไหม น้องๆครับเปิดระดมบริจาคไปเลยครับ เพราะพี่บริจาคไม่ได้โดนด่ากูไม่ได้ช่วย เปิดบริจาคอะไรถ้าเงินเหลือนะครับเอาไปแบ่งกัน ผมจะอยู่ข้างคุณเอง บัญชีบริจาคนะครับ คุณเอาไปเลยครับใช้ต่อสู้ให้เต็มที่หมดเมื่อไรบอกเดี๋ยวผมไปเลยครับมันเลขที่บัญชีอะไรส่งมาเดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ใช่ไหมครับแล้วเหลือหลังจากเงินที่เหลือนะครับ เอาไปแบ่งกัน มึงไม่บริจาคก็เรื่องของมึงดิ ทำไมเวลามึงบริจาคให้กำนันสุเทพเป็นกระสอบกระสอบ ทำไมทำได้อ่ะ แล้ววันนี้ประเทศเป็นไงชิบหายยับทำไมจะบริจาคน้องๆไม่ได้อ่ะ ไอสัตว์ทลิมออกไป ใครสาวกไอเทพออกไป สัตว์ บริจาคจะผิดได้ไงล่ะกูจะบริจาคมันจะผิดได้ไงอ่ะ บริจาคเงินมันจะผิดได้ไงเขามาต่อสู้เขาก็ต้องใช้ทุนน่ะ แล้วไอ้พวกที่แม่งบริจาคสุเทพมันไม่ติดคุกไปหมดเหรอ งั้นพวกเราต้องช่วยกันเด็กๆครับไอ้บัญชีเนี่ยใครส่งให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะลงประชาสัมพันธ์นี่คือบัญชีของเด็กๆเขา บริจาคไปเลยนะ ผมรู้มีบัญชีอยู่ของอานนท์อะไรที่เขาลงชื่อกัน 3-4 คนเนี่ยบริจาคไปนะครับ แล้วเงินเหลือน้องๆเอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกันเลยไม่ต้องสนใจเลยนะใครจะว่าอะไรพวกคุณเสียสละขนาดนี้ เงินที่เหลือมันควรจะเป็นของพวกคุณซะด้วยซ้ำ ถ้าผมมีเงินนักแสนล้านนะผมแบ่งให้น้องมึงเอาไปคนละพันล้าน มึงเอาไปเลยคนละพันล้าน กูให้มึง กูหมดไปหมื่นล้านแต่ประเทศนี้แม่งเจริญขึ้น คุ้มจะตายหาเพราะกูตายแล้วเงินแสนล้านกูขนไปไม่ได้เหรียญนึงกูจะไปไม่ได้เลย จริงถ้าผมมีเงินแสนล้านกูให้มึงไปเลยคนละพันล้านเอาไปเลย ถามนี่แม่งไอ้คนมีเงินหมื่นล้านกูให้มึงแดกวันละล้านนะมึงแดกหมดไหมล่ะ ชีวิตคนเรานะ อายุเฉลี่ยนะอายุ20ตาย80อายุอยู่60ปี60คูณด้วย365จะมีชีวิตอยู่แค่ 20,000 กว่าวัน มึงใช้วันละล้านใช้เงิน 20,000 กว่าล้านเอง มึงใช้หมดหรือเปล่าวันละล้านเอาแค่นี้แล้วกัน มึงจะแดกอะไรวันละล้านเนี่ย ใช้เงินวันละล้านยังไม่หมดเลยนะมีเงินแสนล้านน่ะ ใช่ไหมพวกที่มีเศรษฐีมีเงินเป็นแสนล้านเนี่ยมึงใช้วันละล้านยังไม่หมดเลย มึงจะแดกอะไรล่ะครับ ให้ใช้วันละหมื่นนะแต่มึงต้องใช้วันละหมื่นนะแดกวันละหมื่นนะเอาดิ เหี้ยเจอไป3 วันก็ขี้แตกแล้วเหี้ย ใช่ไหมครับ ดังนั้น พวกเราต้องช่วยกันบริจาคครับ เดี๋ยวผมมีเงินก่อนถูกหวยกูจะตั้งกองทุนเลย เดี๋ยวกูเอาเงินให้พวกมึงนะกูมีเท่าไหร่กูให้มึงเนี่ย เพราะกูสู้ไม่ไหวแล้วกูแก่แล้ว มีภาระเยอะแยะไปหมดจะออกไปลุยด้วยก็ไม่ได้แต่วันนี้น้องๆก็สู้ใจขาดกันนี้นะครับ แล้วยังมีคนไปจับผิดอะไรก็ว่าไอ้อะไรนะไผ่ดาวดินใช่ไหม ติดคุกมาต้องนานเอาเงินที่ไหนมาซื้อชุดต้องหลายหมื่นไอ้สันก็มันเรื่องของเขาคนบริจาคเขาให้ เดี๋ยวใครกวนตีนกูบล็อกนะ กูบล็อกก่อนนะ หาเสียงหาเสียงเหี้ยอะไรกัน นะจะหาเหี้ยอะไรครับยังไม่ได้เลือกตั้ง พูดได้คิดไม่ได้พูดได้เชื่อ พูดฟังแล้วคิด ไม่ใช่ฟังแล้วปากหมา แล้วนะวันนี้นะครับผมขึ้นหัวข้อว่าสู้แล้วรวย มันยังดีกว่าหน้าด้านแล้วรวยนะ หลายคนมันหน้าด้านแล้วรวย ลุงพลนะมันก็ไปถามพ่อไงว่าลุงพลอยู่ไหน ไป ถามพ่อลุงพลอยู่ไหน แล้วพอพ่อคุณคงจะแก่ๆแล้วนั่งเฝ้าหน้าจอทั้งวันคงจะรู้หรอกว่าลุงพลอยู่ไหนแต่ผมไม่รู้หรอกไม่มีปัญญาไปนั่งเฝ้าหน้าจอมาถามเฮียอะไรตรงนี้ บอกว่าไม่ใช่ คนรักบริจาคอะไรอ๋อไม่รู้ขอโทษด้วยครับถ้าเราพิมพ์ไม่ยาวนะเพราะว่าถ้าพิมพ์สั้นๆมาไม่รู้ด่าใครด่าผมหรือเปล่า นะครับ นะวันนี้พวกเรานะเด็กๆกำลังต่อสู้อยู่นะ ในขณะที่พวกเราแม่งนอนสบายที่บ้านเนี่ย ฉะนั้นอย่าไปใส่ร้ายเด็กมัน เด็กๆสิ่งที่เด็กๆมาต่อสู้มันคือความถูกต้องของประเทศนี้ มึงอย่าฟังเลยนะ รำคาญ อะไรนะประจักษ์ใช่ไหม นะประจักษ์กู๊ดบายนะไปไกลส้นตีน บล็อกแม่งหมดอ่ะมีปัญหาไหมเอาใครจะกวนตีนมา ใครจะด่ากูด่ามาเร็ว มา ไอสัตว์บอกกูพูดได้คิด พูดให้คิดไม่คิด กูไม่ชอบพวกที่มาทำตัวเป็นปรปักษ์ที่นี่มาร์คพิทบูลใหญ่สุด ล็อกมึงหน่อยได้สิจะไปยากเหี้ยอะไร อ้าว ไปซะอีตาหวานดอกทอง มีป่ะ มาดิ มันจะไปยากเหี้ยอะไรกดบล็อก กูไม่ต้องออกแรงเหี้ยอะไรเลย มา เดี๋ยวกี้กูง้อเหรอ FC กูไม่สนอยู่แล้ว วันนี้เดี๋ยวกูไลฟ์จบคนกระดูดคลิปกูกระจายไปทั่วประเทศ กูไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งรอดูติดตามกูคนเดียวเลยคลิปกูนี่มึงพิมพ์ก็มาใน YouTube ดิสัตว์แม่งมีเป็น ร้อยพันคลิป มึงคิดเหรอว่ากูจะต้องมานั่งง้อสมัยก่อนกูต้องสนใจว่ามีคน follow เท่าไหร่วันนี้กูไม่จำเป็นแล้ว มีนักสู้ channel เนี่ยแม่งมีคนติดตามเป็นล้าน เขาก็ดูดคลิปกูไปเผยแพร่ต่อจากกูไม่ต้องทำเองก็ด้วยซ้ำก็ทำหน้าปกหน้าเปิดให้อย่างสวยงามพิทบูล FC มาร์คแฟนคลับเยอะแยะหมดมาร์คช็อตเด็ด กูไม่สนใจหรอกไอ้สัตว์แม่งยังมี FC เท่าไหร่หน้าทีนี้มีใครแม่งไม่รู้จักมาร์คพิทบูล กูพูดจบไม่ถึง30นาทีแม่งคลิปกูแม่งถูกดูดฟุ๊บโพสเรียบร้อยแล้ว โอ้กูนี่เคยสนใจใครกวนตีนกูบล็อกแม่งหมดอ่ะเอาสิ สัตว์วันนี้มาร์คพิทบูลแม่งไม่ต้องทำอะไรแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนแล้ว FC เท่าไหร่ก็ช่างแม่งเด้ แต่คนที่อยากดูสดเขาก็มากดติดตามคนไม่อยากดูสดดูแห้งดูเหี่ยวดูที่ไหนก็ได้ เด้อ นะครับ วันนี้นะคนดูดคลิปผมแม่งทำหัวข้อไอ้สัตว์แม่งหัวข้อล่อตีนเยอะเลย กูไม่ได้เป็นเจ้าของนะเว้ยของผมแม่งไม่มีอะไรครับเพนครับนะครับ ผมใช้ชื่อมาร์คพิทบูลใน YouTube นะแล้วในพิทบูไอ้ Facebook ก็ใช้ pitbullzone ก็แค่นี้เอง แล้วนะผมเห็นด้วยครับที่จะบริจาคไปเลย นะมึงว่าเขารวยดีมึงอิจฉาเขาใช่ไหม ให้น้องๆมันมีเงินคนละพันล้านอย่างน้อยนะจบการสู้ครั้งนี้นะผมอยากได้สักคนละ100 ล้านก็ยังดีนะ ไอ้ลุงมึงเอาไป100 ล้านไอ้ทันอานนท์ไป100 ล้านไอ้กวินเอาไป100 ล้าน ใช่ไหมผมเชื่อคนไทยทำได้นะขนาดเราให้พี่ตูนเป็นพันล้านน่ะน้องๆมันมีอยู่ประมาณ10 กว่าคนใช่ไหมที่มันสู้ๆกันอยู่ใช่ไหมเอาระดับหัวเอาไปคนละ100 ล้านไอ้พวกระดับ support เอาไปคนละ50ไอ้พวกที่นั่นไปคนละ20ไอ้นี่มึงเอาไปคนละล้าน list รายชื่อมาเลยใครที่อยู่ในกระบวนการนักสู้ทั้งหมด เดี๋ยวกูจ่ายให้ ถ้ามีเงินนะแต่วันนี้ไม่มีเงิน <laughs> แล้วได้บริจาคเข้าไปเลยครับ เขารู้กันเองนะครับว่าใครที่อยู่ในกระบวนการต่อสู้เขา ใช่ไหมครับเขารู้เขาแบ่งกันเองได้เฮ้ยมึงเอาไปขนาดนี้มึงสู้หนักนะผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้วนะ เพราะเป็นรางวัลของนักสู้ สมัยก่อนสงครามเนี่ยบุกไปรบรับกับศึกกันมาก็ไปปล้นสะดมก็มาก็เอาเงินทรัพย์สินมาแบ่งกันอยู่แล้วนี่ แล้วมันจะเป็นอะไรไปถ้าน้องๆมันสู้แล้วมันจะรวยขึ้นมานะ ถ้ามันสู้แล้วเสือกไม่รวยติดคุกหัวโตมีใครช่วยเขาได้นะครับ แล้วน้องๆสู้ต่อไป นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยระดมบริจาคช่วยเชียร์ให้คนบริจาคเยอะๆนะพวกเรานะครับผมขอเลยครับนะช่วยกันบริจาคให้น้องๆเยอะๆครับ เขามีเงินเขาก็ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง พ่อแม่เขาก็ไม่ต้องมานั่งลำบาก อย่างน้อยนะครับเขาไม่มีทรัพย์ทิ้งไว้ให้พ่อแม่ลูกเมียเขา ฉะนั้นคนที่เสียสละขนาดนี้นะมึงอย่ามาคิดเล็กคิดน้อย บางคนแม่งไม่ได้เสียสละเหี้ยอะไรรวยเป็นพันล้านน่ะ บางคนรวยเป็นแสนล้านน่ะไม่ได้เสียสละส้นตีนอะไรกับประเทศนี้เลยและคนที่เสียสละขนาดนี้จะไปคิดอะไรมากมาย ภาษีก็ภาษีก็ไม่เป็นไรโดนภาษีก็ไม่เป็นไร ภาษีก็มาพัฒนาประเทศ เนี่ยพวกเราต้องช่วยกันนะครับอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยครับ ที่คนมันโกงชาติมากมายมหาศาลนะครับมึงไม่ไปตรวจสอบกันบ้างมาตรวจสอบอะไรพวกนี้ จ้างผมอ่ะให้ไปนำม็อบ100 ล้านยังไม่เอาเลยอ่ะ ติดคุกวันเดียวกูยังไม่เอาเลยอ่ะ ใช่ไหม จ้างผม100 ล้านไปเป็นยืนพูดเวทีม็อบกูยังไม่เอาเลย <laughs> กูติดคุกไอ้ยิบหาย ใช่ไหมแล้วนี่น้องๆก็สมัครใจทำโดยไม่เน้น นั่นจะเป็นอะไรไปถ้าเกิดมีเงินเหลือจากการที่บริจาคก็เอาไปแบ่งกันเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับผมเต็มใจเลยครับ นั้นพวกเราต้องคิดให้มันท่วนถี่ครับอย่าไปฟังไอ้พวกสื่อประเภทสื่อสวะสื่อเสี่ยม ใช่ไหม ต้องช่วยกันครับเขาจะได้มีกำลังใจคนก็น้อยใช่ไหมครับพวกหลายคนแม่งไม่ออกไปช่วยเขาต่างหากฉะนั้นมึงไม่ช่วยแรงก็ต้องช่วยตังค์อ่ะ แค่นั้นเอง ไม่งั้นเขาจะไหวได้ไงอ่ะ แม่ยกทรายก็แม่งก็ไม่ได้มีงานแสดงเยอะแยะอะไรนี่ นะเขาก็ต้องใช้เงินใช้ทองอ่ะ ดังนั้น เอาเลยครับน้องๆถ้าคุณจะรวยพี่มีความสุขกับพวกเรานะครับยินดีด้วยมาถ้าคุณสู้จบชนะแล้วคุณรวยกันเป็นคนละพันล้านเอาไปเลยครับ ถ้าผมเป็นนายกผมจะอนุมัติภาษีคุณคนละพันล้าน เห็นไหมครับเพราะนี่คือรางวัลของผู้ชนะ ช่วยปลดปล่อยประเทศ ทำให้ประเทศมีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบ ปราบปรามคอร์รัปชันคุณดูงบประมาณเรานะครับ3 ล้านล้านนะครับ ถูกตอนไป 30% กูว่าเป็นเงินเท่าไหร่9 แสนล้าน ที่ถูกพวกนี้โกงกินกันไปอ่ะ ถ้าเกิดเอานะผมเป็นนายกผมอนุมัติเลยนะถ้าทำให้ประเทศปราศจากคอร์รัปชันได้ ปราบปรามพวกคนชั่วเอาคนชั่วไปประหาร ทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ ผมอนุมัติให้เลยคนละพันล้านไปเลย กูเกลียดแต่เสือก ผู้ได้คิด เสลอ ไอ้สัตว์ใช้นามสกุลแซ่ต่างหากนะมึง ไอ้สัตว์ไอ้เจ๊กบฏ อาศัยแผ่นดินไทยอยู่แล้วเสือกทำตัวกบฏอีกก็มึง ไอ้เหี้ยไม่ช่วยอย่าตีลาน้ำ ไอ้เจ๊กแซ่เตียว เสือก นามสกุลมึงกับคนจีนชัดๆยัดแม่อย่ามายุ่งกับคนไทย ที่นี่คือแผ่นดินไทย โอ้ชื่อกู้เกียรติด้วยชิบหาย หัดมีสำนึกในแผ่นดินนี้มั่ง อ้าวกูให้มึงด่ากูอีกคอมเมนต์เดียวนะปิว มึงจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์มึงจะบอกลาเพื่อนก็ได้กูให้มึงเลือกหนึ่งช้อยเนี่ย เอาเลยกู้เกียรติ มึงอยู่ที่นี่ไม่มีเกียรติแน่ ไอ้สัตว์กูบอกให้ด่ากู เร็ว ไอ้เจ๊กกบฏเร็วเข้า เสลอ เอาด่าแล้วจบ นะไอ้เจ๊กกบฏ ไอ้เจ๊กแซ่เตียวไปไงส้นตีน จบ เห็นไหม ผมแฟร์นะเว้ยกูให้มึงด่ากูก่อนแล้วกูค่อยบล็อกอ่ะแล้วจะบล็อกเลยเดี๋ยวก็หากูไม่แฟร์อีกแม่งมาร์คแม่งไอ้เหี้ยไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมไม่ใช่กูยุติธรรมเสมอ <laughs> มีไหมใครกวนตีนไหมมาดิ ไอ้สัตว์ รู้จักว่านี่มาร์คพิทบูลนะเว้ย กวนตีนสุดๆแล้วกูเนี่ย